ครับ รุ่นพี่วัยยี่สิบสอง อภิชาติ เทศบาลเขาบางแกรกครับ แหมมาพร้อมรอยสักครับน้องเจ้าคุมน้ำเงิน มุมแดงซ้อมที่ลพบุรีครับอำเภอหนองม่วง น้ำเงินซ้อมอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีครับแต่พื้นเพมาจากนครสวรรค์ครับ
คู่นี้ก็ดูกันนะครับฝ่ายน้ำเงินอภิชาตินี่ก็ลำหักลำโค่นดีแล้วครับ ยอดขุนพลนี่ก็แทงเจ็บนะครับ มาดูว่าวันนี้จะล้างตา เริ่มขึ้นแล้วนะครับขวากับขวาแล้วครับรูปร่างเตี้ยกว่าต้องลงทุนอยู่แล้วนะครับพยายามจะขยับเข้าไปหาเลยนะครับอภิชาติ
ครับดูว่าวันนี้ได้โอกาสล้างตาครับ อภิชาติแต่ดูแล้วแม่ มันคงจะไม่ใช่เรื่องง่ายได้แล้วครับ ว่าชนะนี่ต้องผ่านหลายด่านครับ ว่ายอดขุนพลนี่ลำผักลำโค่นดีแล้วก็ส่วนสูงได้เปรียบด้วยครับพี่อาลี
ค่อยๆขยับเข้าไปแกเดินเบียดเลยนะครับในเข่าอาชีพอยู่แล้วนะครับสิงห์คลองสี่ เหนียวนึบนะครับ อ่ะ มาดูฝ่ายน้ำเงินอภิชาติก็เตะขาต่อยหมัดแรงอยู่ที่การยืนระยะนะครับใครยุบใครย่นนี่ก็เรียบร้อยได้เลยนะครับมวยคู่นี้ ความใหญ่นะครับจะเป็นอุปสรรคหรือเปล่านะครับยอดขุนพลขยับเข้าไปนี่แหละครับโอ้ฮุกซ้ายแล้วก็ออกแข้งขวาเลยครับ
นี่นะครับพยายามเปิดทางด้วยการตวัดตบฮุกซ้ายครับ อภิชาติ เจ้าขุนพลนี่พยายามวางแข้งขวายาวๆเบรกเอาไว้ก่อนกับถีบซ้ายจิกเข้ามา อภิชาติรออยู่กลางเวทีครับแหมจังหวะยังไม่เปิดเลยครับแหมกรรมการต้องเตือนครับ ใช้โอกาสกันมาแล้วครับต้องเร่งออกอาวุธมากกว่านี้ถ้าอยากเป็นผู้ชนะ
เอาละครับพอเตือนปั๊บนี่ก็สับขาทันทีเลยนะครับ อภิชาติยอดขุนพลค่อยๆขยับ เบียดเข้าไป สูงยาวกว่านี่นะครับโอ้จังหวะฮุกซ้ายแล้วเตะขวานี่ดูว่าออกมาเป็นธรรมชาติเลยนะครับ ของอภิชาติแล้วก็ออกได้หนักแรงด้วย ยอดขุนพลเองก็จะประมาทไม่ได้เหมือนกันแหละครับ
ต้นต้นต้องระวังลูกหนักของอภิชาติครับยอดขุนพล ดูแล้วเนี่ยแกเกรงหมัดขวารอเลยครับ กาดอย่าตกครับกาดสูงๆเอาไว้ก่อน ต้นยกเรี่ยวแรงยังดีครับ อย่าประมาทเป็นดีที่สุด นี่ครับขยับแม่มีเตะหลอกไปทีหนึ่งมาแล้วครับหมัดซ้ายแม่อภิชาติวันนี้พึ่งหมัดเป็นการใหญ่ครับ ตวัดมาเรื่อยๆ
เรียกว่ามีหมัดฮุกซ้ายมวยขวานะครับถ้าฮุกซ้ายนี่เปิดทางก่อน เอาเบียดเข้าไปเจาะยางเหมือนกันนะครับยอดขุนพล ต้องลงทุนแล้วครับอภิชาติเตี้ยสั้นกว่า อาวุธหนักแรง แต่ว่าพอถอยตั้งรับนี่แหละครับเบียดโอ้โห มาก็มาเป็นชุดเหมือนกันนะครับเตะซ้ายต่อยซ้าย ดูนะครับมวยขวานะครับแต่ซ้ายนี่ออกได้เนียนตาแล้วครับ
นี่นะครับเรียกว่าเป็นมวยขวาที่วางแข้งซ้ายได้ดีครับ นานๆมาทีครับอภิชาติเต็มมาแต่ละครั้งนี้มาเป็นชุดครับมาแล้วครับ สับศอกและมัดในสู้ ดูว่าวันนี้จะสู้กับเจ้าตำรับเพลงเข่าอย่างสิงห์คลองสี่ได้หรือเปล่า นี่นะครับอย่างช่วงหลังนี้สิงห์คลองสี่ก็นอกจากมีเข่าแล้วก็มีฝีมือที่เติมเข้ามาถือว่ามาแบบถูกตลาดครับ ไม่ได้มีเข่าอย่างเดียว
เรียกว่าพัฒนาขึ้นมาเรื่อยนะ มาดูนะครับ
ใช่ครับ
อาวุธมวยก็หลากหลายขึ้นในรุ่นหลังๆนะครับโอ้รุ่นแรกๆนั้นเหนียวนึบเลยนะ
เข่าอย่างเดียวครับ
โอ้โหพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สอง ในช่วงที่สองเป็นการพบกันระหว่างยอดขุนพลสิงห์คลองสี่ กับอภิชาติเทศบาลเขาบางแกรกนะครับพิกัดน้ำหนักกันที่หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ รูปร่างช่วงชกยอดขุนพลนั้นได้สูงได้ลอยนะครับแล้วก็เคยชนะมาด้วย เริ่มจะเดินขยับเข้าหาแล้วนะครับอภิชาติเองก็ชกในเกมตั้งรับนะครับแต่เวลาโต้คืนนี้ก็โต้หนักๆเหมือนกันครับ
นี่แหละครับวันนี้อภิชาติมาพร้อมหมัดครับพยายามรบกวนด้วยหมัดซ้ายขวา ยอดขุนพลยกนี้ต้องชิงเดินครับ ไปถอยตั้งรับแล้วเปิดโอกาสให้อภิชาติเดินไม่ได้ครับเอาละครับเตือนครั้งที่สองครับ จากนี้ไปมั่นใจว่าเกมการชกดูเดือดขึ้นมาแน่นอนครับ
เริ่มจะเบียดเริ่มจะขยับเลยนะครับ ดูว่าพยายามจะเร่งเกมเหมือนกันนะครับกรรมการ เดินขยับเข้าไปแข้งขวา ดูว่าอภิชาติเองนั้น ต้องเดินนะครับรูปร่างเสียเปรียบเก๋าเกมหนักแรงก็ต้องเบียดเข้าหาโอ้ไปชกในเกมตั้งรับนะครับปล่อยให้ยอดขุนพลนั้นขยับเข้าไปมีหมัดหน้าคอยแย่เอาไว้ นี่นะครับซ้ายวืดเอายอดขุนพลต้องขยับให้เร็วนะครับอภิชาตินั้นชกในเกมตั้งรับ ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจนะครับเขาบอกว่าซ้อมมาดีด้วยนะครับไฟนี้ก็หวังที่จะล้างตาให้ได้ โดยเฉพาะหมัดฮุกซ้ายนี่โอ้ต้องดูให้ดีนะครับ เอาละครับมอนยันหลักนะครับทีเดียวนี่เห็นผลเลยครับ
นี่แหละครับก่อนจากถีบจิกไว้ก่อนครับ ก่อนจากลาถีบทางด้านยอดขุนพลนี่ เสียหลักล้มลงไปครับ ยอดขุนพลยกนี้พลิกเกมครับเป็นฝ่ายชิงเดิน เริ่มเดินเบียดเข้าหาครับยอดขุนพล อภิชาติก็ใช้ความเก่าครับนักชกรุ่นพี่อ้าวแล้วครับตะวันฮุกซ้ายมาแล้วครับอ้าวแข้งซ้ายคอยดีดเบรกเกมเอาไว้ก่อน ดูว่าพอเดินแล้วก็เริ่มทำได้ครับยอดขุนพลถือว่ามาถูกทางครับ
นี่แหละครับหมัดซ้ายนี่ยอดขุนพลจะประมาทไม่ได้นะครับอภิชาตินี่มีฮุกซ้ายแรงนะครับ แล้วก็คอยรบกวนอยู่ตลอดเหมือนกัน ต้องเดินให้เร็วเดินให้ถึงตัวนะครับยอดขุนพลเอากรรมการเตือนอีกแล้วนะครับ
มาแล้วครับแม่ ครั้งที่สามโดนไปคนละหนึ่งคะแนนครับพี่อาลี เตือนครบสามครั้งนี้คะแนนหายไปคนละหนึ่งครับ
ตัดคะแนนทั้งคู่แล้วครับเอาเดินนะครับกรรมการเตือนแล้วตัดแล้วนักมวยก็ต้องเร่งบ้างนะครับ ดูชั้นดูเชิงกันนี้ยกที่สองโอ้โห มามาเลยนะครับฮุกซ้าย เริ่มจะออกกันหนักๆแรงๆแบบนี้ยอดขุนพลก็พยายามจะล็อกเอาไว้นะครับปล้ำตีได้ไม่ได้ตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนนะครับมาเริ่มกันใหม่กลางเวทีครับ
นี่แหละครับพอโดนเตือนแล้วดูว่าทั้งคู่นี่ตั้งใจออกอาวุธมากขึ้นครับโอ้ยสับศอกซ้ายมาแล้วครับอภิชาติยอดพลนี้โดนแล้วออกอาการซวนเซครับอภิชาติสับศอกซ้ายมาแล้วครับก่อนจะหมดยกนี่เป็นอภิชาติที่หาจังหวะจามศอกได้ดีกว่า วงในนี่เช็ดไปเลยครับศอก อภิชาติอภิชาติอาครับยอดพลตอนนี้ยังโต้ไม่ได้ครับหมดยกที่สองครับ
มาตามกันต่อในยกที่สามนะครับโอ้ปลายยกที่สองดูว่าอภิชาตินั้นเร่งออกหนักๆเลยนะครับหมัดนี่ดูว่ามีคุณภาพเลยครับแต่ว่าปล่อยตัวมาในยกที่สามยอดขุนพลเดินตามสไตล์สิงห์คลองสี่เลยนะครับเบียดปล้ำในแล้วนะครับเบียดเข้าไปติดๆจะปล้ำได้หรือเปล่าอ้าวอภิชาติก็มีลูกขวางเข้ามาช่วยด้วยนะครับไม่ยอมให้ยอดขุนพลนั้นตีได้ง่ายๆครับ
นี่แหละครับยอดขุนพลถือว่าแก้เกมมาดีครับวันนี้ เดินหน้าลุยครับ อภิชาติแค่พอได้เปรียบหน่อยๆก็ออกไปเป็นฝ่ายถอยครับเปิดโอกาสให้ยอดขุนพลจับในเข้ามาดูว่าเพลงเข่าจากสิงห์คลองสี่จะตีได้เมื่อไหร่ครับ ดูว่าแต่งตัวค่อนข้างช้าครับยอดขุนพลวันนี้
มี
จังหวะเสียบจังหวะจับยังไม่ดีครับ
มีลูกขวางนี่ขวางอยู่เลยนะครับอภิชาติ ยอดขุนพลต้องเร่งให้เร็วกว่านี้นะครับ อ่าอภิชาติในช่วงปลายยกที่สองนั้นเดินทำดีเหลือเกินเอาเริ่มจะเบียดจะปล้ำได้จะเหมือนหนังม้วนเดิมหรือเปล่านะครับไฟที่แล้วนี่เห็นว่าต้นๆฝ่ายน้ำเงินนี่นำไปก่อนนะครับ แต่ว่ายอดขุนพลนั้นมาเบียดแซงได้ท้ายๆเอาละครับเริ่มจะเบียดโอ้หมัดซ้ายวงในตี ตีเข้าไปไม่ถนัดกรรมการแยกเลยครับ
นี่นะครับมาแล้วครับจังหวะเพลงเข่าของยอดขุนพลเริ่มจะทำงานได้ ต้องเดินเบียดเดินติดตลอดครับอยู่นอกอยู่ห่างไม่ได้เด็ดขาดครับยอดขุนพลไปครับวางแข้งซ้ายจับนายมัดนายทันที พยายามหาจังหวะเสียบครับสกรูแล้วเสียบซ้ายมาแล้วครับอืมนี่แหละครับแม่ ได้มาหนึ่งชุดเล็กๆครับยอดขุนพล
พยายามจะขวางจะแทงสู้เหมือนกันนะครับ เดินทำทำได้ดีเลยนะครับโอ้แต่ว่ายกนี้ออกมาชกในเกมตั้งรับอีกแล้วปล่อยให้ยอดขุนพลนั้นเบียดเข้าไปปล้ำไปเรื่อยชวนทะเลาะไปเรื่อย ยุบย่นนิดเดียวนี่ก็เป็นเรื่องได้นะครับ หนังม้วนเก่านี่จะ comeback เลยแหละครับ
นี่แหละครับดูว่ามวยคู่นี้นี่ใครเดินนี่จะเป็นฝ่ายได้เปรียบครับ ถอยตั้งรับมากเกินงามก็จะดูไม่ดีครับไปรับอาวุธเยอะครับ ไปพิชาติขวางเอาไว้ดอกมาแล้วครับเริ่มจะเด้งเริ่มจะหาจังหวะเสียบเข่าได้งามๆครับทางด้านยอดขุนพล
ต้องเบียดอย่างเดียวนะครับ ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจหรือเปล่านะครับอภิชาติคอยมีหมัดซ้ายนี่บวกเอาไว้เอาโอ้โหล็อกสบายแรงตีนะครับตีไปเรื่อยตีไปเรื่อยเอาละครับสถานการณ์จะวุ่นวายอีกแล้วนะครับในเวทีมาถึงตอนนี้ ดูว่าอภิชาตินั้นจะตั้งรับมากเกินไปนะครับ
โอ้ยเบรกก่อนครับเบรกก่อน
การ จับหลุดก่อนนะครับต้อง
มาแล้วครับถูกมัดเรียบร้อยพร้อมที่จะสู้ต่อ
เอาละครับในช่วงก่อนที่จะจับจะหลุดนี่โอ้โหยอดขุนพลปล้ำตีได้เนื้อเนื้อเน้นเน้นนะครับเอาขยับเข้าไปเบียดเข้าไปมีแข้งซ้ายนำไปก่อนด้วย ขวากับขวาจะตีนซ้ายหน้านี่ทำงานได้ดีด้วยกันทั้งคู่โอ้ยเอาละครับ สถานการณ์จะวุ่นวายหรือเปล่าหลุดหลวมไม่ได้ยอดขุนพลก็เบียดชนอย่างเดียวปล้ำอย่างเดียวโอ้โหเอาละครับสนุกแล้วครับแบบนี้ นะครับโอ้สถานการณ์สามยกที่ผ่านมาก็ถือว่ายังแลกกันสนุกนะครับยกนี้ออกมาเบียดอาศัยเก่าแล้วครับเททิ้งไปเลยแล้วครับเอาเบียดเข้าไปยอดขุนพลไม่สนนะครับ ดูยังตั้งรับเหมือนเดิมนะครับอภิชาติ
ยกนี้ ยอดขุนพลเดินเร็วขึ้นครับ เดินเปิดเกมชวนทะเลาะ อภิชาติจะไปตกใจหรือจะไปรับอย่างเดียวก็ไม่ได้ครับอ้าวถีบแข้งซ้ายมายอดขุนพลจับในได้ขวางไว้ก่อนขวางไว้ก่อนแม่จังหวะยกไม่มีครับยอดขุนพล ใช้โอกาสค่อนข้างเปลืองครับเพลงเข่าต้องมาให้เร็วให้นิ่งกว่านี้ครับจังหวะจับใน
ดูว่าอภิชาตินี่มีลูกล็อกลูกขวางเอาไว้นะครับทำให้ยอดขุนพลก็ยังตีไม่ถนัดครับยกนี้ มาดูนะครับว่าทีมงานสั่งเดินเบียดปล้ำในอยู่แล้วนะครับถอยถอยตั้งรับมีแข้งซ้ายสกัดโอ้โห แล้วก็ดักแทงสวยด้วยนะครับอภิชาติเม็ดนี้ตีไม่ได้กรรมการแยกครับ
นี่ครับวิ่งไปชนเข่าดื้อๆครับเจ้าขุนพล อภิชาติตอนนี้แหม โชว์เหนือครับ พยายามรอโต้จังหวะสองเปิดโอกาสให้เจ้าขุนพลเดินเข้ามาอภิชาติล็อกบนอ้าวโอ้ยลูกนี้โชว์เหลี่ยมครับกระชากทิ้งไปง่ายๆครับ
โอ้ดักแทงดื้อๆนะครับแล้วก็หักทิ้งไปเลย ยอดขุนพล ไม่สนแล้วครับพยายามจะเบียดแต่ดูว่าเรี่ยวแรงนั้นโดนหักล้มไปสองสามครั้งนี่ทำท่าจะอ่อนแรงทำท่าจะหยุดไปเลยนะครับเอาก็อยู่ที่ว่าอภิชาติจะเล่นชุดไหนชุดนี้หรือเปล่าเอาเบียดเข้าไป ต่อยท้องต่อยหน้าโอ้โหเริ่มจะเห็นช่อง จะมีฮึดหรือเปล่านะครับยอดขุนพลพยายามจะฮึดเหมือนกันอภิชาติก็ไม่เล่นเกมนะครับ
จังหวะทำได้เนี่ยต้องพยายามทำให้เห็นเห็นแล้วครับอภิชาติเอาต่อยลำตัวมาซ้ายมาอีกเติมไปเรื่อยครับ เจ้าขุนพลโดนไปเยอะแต่ก็ยังกัดฟันเดิน จับในมาครับเจ้าขุนพลแม่ไปขวางให้ชาวบ้านเสียบอีกแม่เสียดายโอกาสครับอุตส่าห์จับได้งามๆครับแต่จังหวะเสียบยังไม่มี
ดูว่าเรี่ยวแรงนั้นหมดเกลี้ยงไปแล้วเลยครับยอดขุนพล อภิชาติใช้เก๋าเลยนะครับคุมเกมเอาไว้ คอยแย่นะครับเอามาดูโอ้ยเกมนี่ออกปล่อยตัวออกมานี่ขาดเลยนะครับกับปลายยกสามนี่ดูว่าทำท่าจะมีฮึดแล้วนะครับ
ใช่ครับเดินมาก็เดินไม่สุดครับแต่พอจับในได้ก็จะตีไม่ได้ครับยอดขุนพล
โดนดักแทงไปสองดอกนะครับแล้วก็ทุ่มทิ้งลงไป หมดเกลี้ยงกรรมการก็จ้องแล้วนะครับ จ้องแล้วนะครับถ้าไม่ออกอาวุธนี่นะครับดู ขยับเข้าไป ก็อยู่ที่อภิชาติก็ไม่เร่งนะครับถ้าเร่งชุดเดียวนี่ดูว่ากรรมการน่าจะจับเลยครับ
ตอนนี้แล้วโดนแล้วแล้วเดินมา เร่งมาเยอะครับยอดขุนพล เร่งไปเร่งมานี่น้ำมันทำท่าจะเลี่ยงถังครับ ปลายยกที่สี่โอ้โหเดินเดินหยุดๆครับยอดขุนพลโดนแล้วมีอาการสะดุ้งครับ เอาละครับหมดยกที่สี่ครับพักแป๊บเดียว
นะครับโอ้จะเช็คบิลหรือเปล่ามีขู่ไว้ก่อนด้วยยอดขุนพลก็มาชิงเดินแล้วครับไม่สน โอ้อภิชาตินี่โชว์เก๋าเลยนะออกซ้ายออกขวาหมัดหน้าเข้าไหนก็ล็อกเอาไว้ โอ้โห
ดูว่านาทีนี้นี่ทำอะไรก็ดูดีไปหมดครับอภิชาตินี่แหละครับแหมพยายาม เรียกว่า สงบศึกครับแต่ยอดขุนพลยังไม่ยอมครับ หมายมั่นประเมินว่าปาฏิหาริย์ยังพอมีให้เห็น
พยายามจะเบียดเข้าไปแต่ก็ทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ อภิชาติก็ไม่ทำ นี่แหละครับโอ้โชว์เก๋าโชว์เก๋าเลยนะครับ ในช่วงก่อนกระจับจะหลุดนั้นทำท่าจะแย่เหมือนกันนะครับโดนเข้าไปชุดนั้น
โอ้ย กองเชียร์ก็ใจหายวูบวาบเหมือนกันครับ ได้กระจับหลุดช่วยชีวิตครับ พอผูกกระจับเสร็จขึ้นมานี่หนังคนละม้วนครับ นะครับจนถึงตอนนี้ก็ ก็น่าเห็นใจครับเจ้าขุนพลไล่ขึ้นมาไล่ยังไงก็ไล่ไม่จนครับ ไปเจอนักชกประสบการณ์สูงอย่างอภิชาติ วันนี้ไม่ใช่วันนั้นครับวันนั้นก็พลิกชนะมาที่นครสวรรค์วันนี้เจอกันที่ราชดำเนินครับ กลายเป็นอภิชาตินี่ ออกนำม้วนเดียวเลยครับ
โอ้ดูขู่ไปเรื่อยนะครับ ไม่ทำนะครับขู่อย่างเดียวขยับขู่อย่างเดียวมีลูกถีบ ทำลายจังหวะจุกจิกออกซ้ายออกขวายอดขุนพลก็ออกอาการสารภาพแล้วนะครับตอนนี้สู้ไม่ถึงครึ่งตัวแล้วนะ
ก็ไล่มา
ยืนยืนอยู่ได้นี่ก็เฮงแล้วนะครับ
ก็เรียกว่ารอเวลาครับสำหรับเจ้าขุนพล อภิชาติก็เรียกว่าเผาเวลาไปเรื่อยครับคอยโยกคอยบังเก็บอาวุธคู่ยกเอาไว้ก่อน สู้กันมาแบบนี้ก็ ก็ให้ภาพมันเล่าเรื่องครับ ไฟสามนี้น่าจะอีกนานครับพี่อาลี เผลอๆต้องมีข้ามปีครับ
ต่างชาตินี่ก็เชียร์เลยนะครับจะให้น็อกกันให้ได้นะครับ
ประเภทคอซาดิส
แต่ว่า อ่าแต่ว่าอภิชาติก็ ไม่สนนะครับผมก็อยากจะโชว์ออกทีวีนานๆเหมือนกันนะ ยับไปเรื่อยโชว์ไปเรื่อย
นี่แหละครับก็ไม่อยากจะไปซ้ำเติมไม่อยากจะไปทำอะไรรุนแรงมากกว่านี้ครับ ก็ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมอาชีพครับ รู้แพ้รู้ชนะแล้วก็เบรกเกมไปในตัวครับประคองเกมไปก่อน สำหรับอภิชาติครับนี่ครับ วางแข้งซ้ายแล้วออกมายืนรอโต้รอหวด
โค้งสุดท้ายของยกสุดท้ายแล้วนะครับ กรรมการก็จ้องแล้วนะครับแต่ว่ามันใกล้จะครบห้ายกไปแล้วแหละครับก็เลย น่าจะปล่อยเกมไหลไปเรื่อยแล้วครับ
ถูกต้องครับ นี่นะครับ รอหมดยกครับ ไปนะครับยกสุด
แกรกนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างขาดลอยครับ